สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มาเจอกันแล้วนะคะ หลังจากที่เงียบไปนานนะคะ หลายวันเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ มาจ้า ยังไม่มีคนดูสักคนเลย ศูนย์คนดู ศูนย์คนดู เอา คือบ่มีสักคนเนาะ วันนี้หนึ่งนาทีแล้วนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาสักคนเลย สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ให้เบลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ให้ด้วยนะคะ หายไปนานเลยนะคะ เพิ่งกลับมา โอ้ย หายไปเป็นอาทิตย์พุ่นละค่ะ เงียบไปเป็นอาทิตย์เลย บ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้ลงหยังเลยค่ะ มีแค่เอาเลขจากช่องอื่นมาลงแหน่นิดหน่อยเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดหลายคนก็บ่ค่อยมาตัวล่ะ ลืมแล้วบ่ค่ะ มาแล้ว ยี่สิบเก้า คนนะคะ มาให้กำลังใจหน่อยนะ เงียบไปหลายวันเลยค่ะ เงียบไปหลายวันเลย พรุ่งนี้เบลก็จะมีแนวทางอาจารย์ต่างๆมาฝากนะ พรุ่งนี้เนาะ มันยังบ่ทันได้เข้าคีที่เข้าทางค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นเด้อจ้ะสิมีเซียนบางแค จะมีอาจารย์ชมพู่น่ะล่ะมื้ออื่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะเบลมีชี้ขาดล่างมาฝากนะ ก็เห็นหลายๆคนรอ รอชุดนี้กันอยู่นะคะ สำหรับชี้ขาดล่างเบลก็เอามาฝากนะคะ วันนี้ แล้วก็มีชุดล่างพันล้าน แล้วก็มีเลข อะไรพวกนี้อะค่ะ ที่ขึ้นหน้าปกตามนั้นเลยนะคะ มีมาฝาก ผิดถูกก็อย่าว่ากัน เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางซื่อๆค่ะ เบลก็บ่รู้คือกันว่ามันจะถูกบ่ มันจะออกบ่นะคะ มันจะถูกบ่ มันจะออกบ่ เห็นก็เอามานำเสนอซื่อๆจ้ะ เพราะว่าหลายๆ หลายๆสำนักหลายๆคนก็มีถูกบ้างผิดบ้างคือกันหมดล่ะค่ะ บ่มีผู้ใดให้ถูกทุกงวดดอกเนาะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ เลขซอง เลขอิหยังก็ว่ากันไป คอยน้องเบลทุกวันคุณคำพันธ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงค่ะสามนาทีแล้วสวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางชี้ขาดล่างมาฝากนะคะแล้วก็มีล่างพันล้านล่างพันล้าน ว่าได้ไลฟ์สดหลายมือคนก็หายไปเนาะ ว่าเป็นหยังจ้ะว่าเป็นหยัง ไปเบิ่งย้อนหลังเอาค่ะ ชุดชี้ขาดล่างงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะ งวดที่ผ่านมาชี้ขาดล่างได้ตัวนี้มันกลับหลังไหม มันกลับหลังบ่จ้ะ สำหรับชี้ขาดล่างงวดที่ผ่านมาคือชุดนี้นะคะไม่เข้า ให้หกกับเจ็ดเข้าวิ่งเจ็ดอยู่นะแต่เข้าวิ่งเจ็ดให้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าออกเจ็ดเจ็ดอะค่ะมันเอาเลขบันเบิ้ลมากินเฮ้า เนี่ยค่ะงวดที่ผ่านมามาสองใบสี่ บ่เข้า แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอามาฝากคือเก่าโลดน้องเบลเพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า มันเลขน้อยมันเลขน้อยมันน่าติดตามว่าซั่น ก็โอเคจ้ะ มันมาออกหัวงวดก่อนค่ะเห็นบ่งวดก่อนให้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งมันมาตำนำก้นห้าศูนย์อีก มันมานำก้นห้าศูนย์อีก เนาะหรือว่างวดนี้เราจะเล่นหรือว่างวดนี้เราจะเล่นอันใบเก่าของงวดก่อนค่ะมันสิออกนำก้นเราอีกบ่ ก็บ่รู้ อ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้ดูชี้ขาดล่างแล้วก็จะมี เอ่อล่างพันล้าน ไม่เจอกันหลายวันใช่ค่ะใช่ใช่ ไม่เจอกันหลายวันเลย เซียนบางแคพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เบลยังไม่พร้อมค่ะ มาชี้ขาดล่าง ไม่เห็นหลายวันใช่ค่ะ บ่เห็นหลายวันคุณผู้ชมก็หายหมดเลยบาดนี้ บ่ไลฟ์สดหลายคนดูก็หาย อ่ะ ชี้ขาดล่างงวดนี้นะคะ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้ขาดล่างนะคะเด่นเก้า นะคะแล้วก็จับคู่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมีชุดนั้นให้ดูอีก ชุดล่างพันล้านนะคะว่ามันจะมาตรงกับชุดชี้ขาดล่างไหม ต่อไป ชุดบนตัวเดียวนะคะอันนี้ก็เอามาฝากอีกเหมือนเดิมนะคะชุดบนตัวเดียววิ่งห้านะคะห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง สวัสดีจ้าคุณอิงออน ชี้ขาดล่างงวดก่อนไม่เข้านะคะ ให้มันมาสองใบหกกับเจ็ดนะคะ มันออกห้าเฉยเลย อันนี้ล่างพันล้านค่ะคุณผู้ชมล่างพันล้านค่ะ อ่า อันนี้สองตัวล่างนะคะคุณผู้ชม ล่างพันล้านงวดก่อนเหรอ ไม่รู้ว่าเข้าไหม แต่ว่านี่เบลเพิ่งได้มานะคะ เบลก็ไม่อยากจะการันตีอะไร แต่นี่เห็น เห็นมาก็เลยเอามาฝากนะคะ อ่ะ ชี้ขาดล่างสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ คุณผู้ชมไปใส่หมดล่ะ อ่ะโอเคเนาะค่ะ คุณผู้ชมหายไปหมดแล้ว <laughs> บ่ไลฟ์สดนานหลายมื้อหลายคุณผู้ชมก็บ่ค่อยเข้ามาเนาะ โอเคนะคะ เหลือ หกสิบแปด คนดูแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ผิดถูกก็เป็นเพียงแนวทางค่ะกมานำเสนอให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เซียนบางแคอาจารย์ชมพู่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ